สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับซึ่งจะตรงกับวันแรมสามค่ำเดือน สิบ ปีมะโรงงูใหญ่นะครับผมวันนี้นะครับเป็นวันศุกร์สร้างขึ้นจากคาวี ยี่สิบเอ็ด ตนหรือว่านะครับพิทยาธรทั้ง ยี่สิบเอ็ด ตนนะครับเพราะฉะนั้นคนวันศุกร์เนี่ยนะฮะจึงเหมาะกับการบันเทิงนะครับชอบสนุกสนานร่าเริงศิลปะนะครับ เราเรียกว่าครบเลยทั้งกามคุณทั้งหกนะครับผมนะนะประเทศพระเจ้าแห่งกามารมณ์นะเพราะฉะนั้นแล้ว นะความสนุกสนานความร่าเริงความสวยงามจึงเป็น ประจำของวันศุกร์อยู่แล้วนะครับสีที่ใช้นะครับประจำวันศุกร์ก็คือสีฟ้านะครับผม แต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันคนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะครับช่วยกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับสีที่ดึงดูดเรื่องโชคลาภการเงินแบบด่วนๆก็คือสีม่วงนะครับสีที่ดึงดูดเรื่องความรักนะครับได้ดีและเป็นสีคู่มิตรด้วยก็จะเป็นสีชมพู สีที่นะครับเสริมดวงวันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนและสีส้มนะครับสีที่ห้ามใช้ก็จะเป็น สีเทาดำนะครับผมเลขนำโชควันนี้ได้แก่เลขหกเลขสามเลขสองเลขสี่เลขเจ็ดและเลขห้านะครับผมอ่าอย่าลืมเลขเก้าด้วยนะครับผมเอาละครับนะใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับแบบเจาะลึกละเอียดนะครับในทุกๆเรื่องราวนะครับอ่าเพราะฉะนั้นคุยส่วนตัวกันเลยนะครับก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ท่านละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok และทุกแพลตฟอร์มนะครับ ติดต่อทาง inbox หรือหลังบ้านได้นะครับผมสอบถามรายละเอียดและโอนเงินจองคิวกันเอาไว้เลยนะครับผมสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด โดยคาถาองค์พุทธเจ้าเปิดโลกนะครับจงเปิดโชคเปิดลาภให้กับท่านที่ กดไลค์กดหัวใจกดแชร์นะครับและชมจนจบขอให้ทุกท่านจงมีความสุขนะครับและสมหวังจากพรจากครูบาอาจารย์ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับผม ได้ไพ่ The Tower วันนี้กิจการงานของคุณนั้นระวังในเรื่องของอารมณ์การทะเลาะการมีปากเสียงวันนี้ต้องนิ่งเอาไว้เตรียมทางหนีทีไล่ไว้ให้ดีๆถ้าปะทะคุณมักจะเสียเปรียบนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ระวังจะได้อาจ่าย มีของแตกหักเสียหายจะได้จ่ายเงินที่ไม่ควรจ่ายนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ระวังอุบัติเหตุเลือดตกยางออกนะครับจากฟืนไฟเนาะ ความรักคนโสดนะครับในวันนี้นะยังไม่สมหวังให้ระวังการทะเลาะหรือการมีปากเสียงคนที่มีคู่ครับวันนี้คุณอารมณ์ร้อนนะครับนิ่งเอาไว้เป็นดีถ้าเกิดว่าอารมณ์ร้อนมากเกินไปจะมีปัญหานะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับนะครับอองค์พระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคนะครับสวดมนต์ไหว้พระและไปไหว้พระปางถวายเนตรกันด้วยนะครับผมก็จะเป็นการแก้ไขและล้าง เรื่องไม่ดีนะครับนะล้างพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้ออกไปนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่แปดถ้วยนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับมักจะเจอปัญหาเจออุปสรรคเพราะฉะนั้นต้องนิ่งนะครับบางครั้งถ้าเจออะไรแรงๆก็ควรจะถอยออกมาก่อนไม่ควรจะปะทะถ้าปะทะแล้วมีปัญหานะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกินตัวนะครับสุขภาพนะครับให้ระวังในเรื่องของการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะครับบำรุงร่างกายกันด้วยความรักคนโสดวันนี้คุณยังไม่สมหวังให้ระวังการ ทะเลาะเบาะแว้งหรือความรักมีปัญหาคนที่มีคู่ครับช่วงนี้นะครับให้ระวังคำพูดการทะเลาะหรือว่าการแยกทางกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ล้างพลังงานด้วยไปไหว้พระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคนะครับ และไหว้พระปางห้ามญาตินะครับนะทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะครับแต่จะผ่อนหนักให้เป็นเบาดีมากๆเลยท่านที่เกิดในวัน อังคารครับผมได้ไพ่ อ่านะครับ Judgment วันนี้กิจการงานของคุณนั้นดูค่อนข้างจะเครียดนะครับเพราะว่านะมันมีปัญหาโดยภาพรวมแล้วนะครับค่อนข้างจะ ต้องวางแผนให้ดีๆนะครับนะงานถึงจะไม่มีปัญหานะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้จะมีรายจ่ายเยอะนะครับได้มาเท่าไหร่ก็ไม่ได้เก็บนะครับสุขภาพครับให้ระวังโรคเก่าๆที่กำลังจะกลับมานะครับนะต้องบำรุงร่างกายกันด้วยเนาะความรักคนโสดนะครับวันนี้นะให้ระวังการมีปากเสียงหรือความรักยังไม่สมหวัง คนที่มีคู่วันนี้ให้ระวังปัญหานะครับการทะเลาะหรือการไม่ยอมกันนะอาจจะทำให้แตกแยกกันได้วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคเนี่ยวันนี้ต้องไหว้องค์นี้ตลอดเลยนะฮะ สามวันแล้วนะนะฮะแล้วก็ไหว้พระปางไสยญาตินะครับทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนนะมีฟ้าร้องแถมด้วยอ่ะท่านที่เกิดในวันนี้นะครับได้ไพ่หกดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมถือว่า งานเริ่มดีนะครับเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามาเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับการแก้ไขปัญหาการงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จนะครับการเงินก็เช่นกันพอจะมีเงินเข้ามาที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้นะครับสุขภาพนะครับวันนี้นะให้ระมัดระวังอาการเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นต้องบำรุงร่างกายดูแลร่างกายดีๆครับความรักคนโสดนะครับวันนี้ความสัมพันธ์ที่เสียไปก็มีโอกาสแก้ไขให้กลับคืนมาได้ คนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักแฮปปี้นะครับนะปัญหาอุปสรรคต่างๆก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้ นะครับพระปางอุ้มบาทแล้วก็ถวายน้ำฉันน้ำใช้พุธกลางคืนก็เช่นกันนะครับไหว้พระปางป่าเรไรและน้ำฉันน้ำใช้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านที่เกิดในวันพระฤหัสบดี ได้ไพ่นะครับ สองดาบวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมการงานของคุณนะครับมักจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจลังเลนะฮะสองจิตสองใจเนาะใจเย็นๆตั้งสติแล้วค่อยไปต่อการเงินก็เช่นกันวันนี้จะมีรายจ่ายที่ไม่จำเป็นเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นต้องดูดีๆ สุขภาพนะครับวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะครับกับปัญหาความคิดความกังวลนะครับนะแล้วก็น้ำเหลืองเสียต้องระวังด้วยนะครับภูมิแพ้ความรักคนโสดนะครับช่วงนี้ให้ระวังการมีปากเสียงซึ่งกันและกันคนที่มีคู่นะครับความรักมักจะมีความขัดแย้งอยู่ในใจของตัวคุณเองต้องใจเย็นๆครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภ นะครับให้ไหว้ หลวงปู่โตหลวงปู่ทวดนะครับแล้วก็พระปางสมาธิสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะครับจะช่วยเคลียร์ในเรื่องของ ความโชคร้ายให้ออกไปได้แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระจะเสริมโชคลาภนะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่ The Tower วันนี้กิจการงานของคุณนั้นโอ้ยนะฮะ มักจะมีแต่เรื่องนะครับหงุดหงิดนะครับต้องระวังการปะทะหรือการมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้ใหญ่นะครับหลีกเลี่ยงได้เป็นดีการเงินก็เช่นกันวันนี้ระวังจะได้มีการใช้จ่ายเงินอย่าง เยอะแยะเลยนะครับสุขภาพนะครับวันนี้บำรุงร่างกายกันหน่อยนะระวังตกจากที่สูงนะครับ ข้อพกข้อทงข้อเท้าอะไรเงี้ยนะ นะครับความรักคนโสดให้ระวังการมีปากเสียงกับคนที่กำลังคบกันอยู่คุยกันอยู่นะครับต่างคนต่างไม่ยอมกันคนที่มีคู่ให้ระวังการทะเลาะนะครับกับคนในครอบครัวหรือคนรักของคุณนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะให้ไหว้พระปางลำพึงและทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์จะได้เสริมดวงเสริมชะตาของตัวคุณเองได้ล้างพลังงานลบๆได้นะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่นะฮะหนึ่งถ้วยหรือ Ace of Cup นะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่านะครับมีการปรับตัวที่ดีมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆนะครับในเรื่องงานเข้ามาให้นะครับถือว่าดีมากเลยนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้จะได้รับโอกาสดีๆโชคลาภจากเพศตรงข้ามนะครับการเงินก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับสุขภาพนะวันนี้แข็งแรงนะครับแต่บำรุงร่างกายกันหน่อยเนาะความรักคนโสดวันนี้จะมีคนมาขายขนมจีบมีคนมาหยิบยื่นความรักให้กับคุณคนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักสมหวังมักจะได้ของขวัญหรือว่าได้สิ่งดีๆจากแฟนหรือคนรักของคุณนั่นเอง วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พระพิฆเนศนะครับ ปางขจัดอุปสรรคและที่สำคัญนะนะครับให้ ขอพรจากพ่อปู่ศรีสุโธนะครับหรือเทพแห่งพญานาคและอย่าลืมไหว้พระปางนาคปกเพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมบารมีด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับใครที่นะชมจนจบนะครับกดไลค์กดหัวใจกดแชร์นะครับขอให้มีความสุขและโชคลาภมั่งคั่งร่ำรวยนะครับสวัสดีนะครับ